สบายด
สวัสดีครีับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
วันนี้มาทดสอบ
ทดสอบมันไม่
ส อบไม
เอาไว้ได้แน่ดังควักคากควักคากเด้อพี่น้องนะ
บ่ดังดอก
เบิ่ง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 คำกัน ไปล้างได้ล่ะ <laughs> คำมันบ่ถึกไม่มันถึกแต่แนวอื่น
<laughs> บ่ดังดอก
มันหะตัวนี้มันหะเนี่ย
อืม
นี่ตัวนี้ถ้ามันหะหน่อยนึงเด้อผมจะ
อืม
ทั้ง มันจะอันนี้เป็นตัวกันลม
อ่า
กันได้บุลองเป่ากัน สมมุติว่าขี่รถนะ
อืม
ประมาณนี้
เฮาสิไปตลาดตอนนี้มาทดสอบไมค์ก่อนเนาะ
ก็ ทดสอบเสียงนะครับก็ไม่ตัวเก่าแหละครับรุ่นเดิมนะครับรุ่นเดิมที่
แม่น
เขาซื้อมาตอนแรกก่อน Saramonic นะครับ
แม่น
แต่ว่าตัวนั้นมันตัวขาเสียบไทซี่ขาเสียบไทขาเสียบดากโทรศัพท์มันร้อน ระบาดมันบ่ติดตัวนั้น
มันร้อน มันร้อนก็คือร้อนตอนนั้นที่เฮาไปกินข้าวอยู่ข้างนองลมพัดนั่นแหละ
ลมพัด กระแทกตึง
<laughs> นั่นล่ะ
เอาของมันเพี้ยมันพังเป็นเนาะ
แม่นคันบ่พังเขาก็บ่ได้ขายเนาะ
เอาซื้อไม่ก็ได้
ซื้อมา
บ่แพงนะครับซื้อมาในราคา
พันกว่าบาท
1,660 บาทนะครับ 1,600
65 บาท
ประมาณนั้นล่ะ
อืม
นะครับสั่งมาจากประเทศจีน
พอใช้ มาจากเมืองจีน
ก็ใช้เวลาอยู่บ่ถึงบ่พออาทิตย์
อาทิตย์
ฮอดเร็วอยู่เพราะว่าเขาเจ้าคงจะใช้
เครื่องบิน
เครื่องบินมาเนาะ
แม่น
เสียงมันก็ได้จำตัวนี้ผมก็คิดว่าพอใจนะครับพอใจตัวเล็กกระทัดรัดถึงมันรูปลักษณ์มันจะบอกคือโอ้ไม่ตัวบักใหญ่
แม่น
work ด้วยนี่
ตัวบักใหญ่ๆเวิร์ก
work
รุ่นราคาดีๆ
คำว่า work มันก็ work อยู่แต่มันก็พังเหมือนกันนะ
พังคือกัน
อันนี้เขาซื้อตัวน้อยใช้ได้ถ้าพังก็ ซื้อไหม <laughs> แต่ว่าซื้อตัวละราคาบ่ฮอดพันนะครับก็คือตัวที่เขาใส่ อยู่เมื่อเช้านี่ เป็นคลิป ล่าสุดเนาะ
แม่น
เสียงตัวนั้นผมบ่มักนะครับคือผมบ่มัก ดังไหมดังนะครับ
อืม
ดังดีบ่ดังดี แต่ว่าในเนื้อเสียงมันสำหรับผมว่ามัน เหมือนกับเสียงเป็นเสียงสังเคราะห์เกินไปนะครับเป็นเสียงสังเคราะห์เป็นเสียงของมนุษย์ต่างดาวเกินไป นะผมเลยบ่มักก็เลยสั่งตัวนี้มานะครับเอา
ไปตลาด
ไปภารกิจของเฮา ในแรงมื้อนี้นะครับหลังจากที่ผมบันทึกเสียงรายการวิทยุส่งงานส่งหยังลูกค้าเรียบร้อยนะครับ
ลุยงาน
ตอนนี้ว่างๆ หากำไรใส่จกตัวเจ้าของให้เก่าเป่าแล้วก็ไป
อืม
ได้แล้วครับมาตลาด ได้แนวใด มาตลาดบ่อน้ำนะครับ ตลาดบ้านบ่อน้ำ จะมาซื้อ ดอกไม้ด้วยนะครับ เราถ้ายางไปใส่ไปฮะละ เยอะนะครับของอยู่ของกินอาหารสำเร็จหรือว่าอาหารสด นะครับ อันนี้จะเป็น ร้านเนื้อย่างเกาหลีนะครับ ตักเลย มาตักกินได้เลย สั่งเป็นกิโลอันนี้ร้านขายหมู แล้วก็ตอนนี้ก็ร้านขายหมู อ๋อร้านขายขนมมาม่าเหมือน มะม่วงกิโลละ40กิโลละ20 บาทมะม่วงดิบมา ขนมจีบนี้ปลาส้ม อันนี้มาร้านขายเนื้อย่าง อีกร้านหนึ่งนะครับ ขายเนื้อย่าง มันบอกราคา อ๋อ ร้านขายกิฟต์ช็อปครับอยู่ข้างหน้า มาซื้อสอยเยอะเนี่ยละ39 บาท ไปแล้ว ซื้อดอกไม้ก่อน มีขายลอตเตอรี่นะครับ ขายเงินล้าน วันนี้วันพระ นะครับ ดอกไม้พวกนี้กำละ10 บาท มาลัยพวงเล็ก5 บาทพวงใหญ่10 บาท เราจะเอามาลัย2 พวงแล้วก็เอา ดอก กล้วยไม้นะครับสองไปขึ้นศาลนะครับ ไปไหว้ศาล เมื่อละครับบัดนี้ ได้แนวใดก็ได้ปลานะครับ ได้ปลา40 บาทหัวปลาไปเอาไปนึ่งเลือไปต้มเนี่ยแหละ ดอกไม้นะครับพอแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะกัน มาซื้อหมากไม้นะครับ ซื้อส้ม กิโลละ60 บาทแล้วก็กิโลละ30 บาท สีทองนะครับ อันนั้นเป็นสายน้ำผึ้ง60อันนี้สีทอง ซื้อมะม่วงนะครับ โลละ40 บาทหน่วยงามงามนะครับ อีกเอา3หน่วยเอาโลนึง
หาหมอมาไม่สบาย อะไร ป่วยหลายวันแล้วป่วยมากๆเลย
สวัสดี
หนาว หนาวอยู่บ่
หนาว
อ้าข่อยใส่เสื้อแขนสั้นข่อยก็บ่หนาว
โอ้ยเรามาขับเด้อบัด
<laughs>
เทศบาล
สบาย ของลม
แม่นฝนตก
อืม
อ้าวดีขึ้น ว่า
อืม
โอ้ ฝนตกทำเหมือนกับมีน้ำทำจอรอเด้อ
เป็นน้ำ อืมน้ำตกน้ำขึ้น น้ำขึ้น น้ำขึ้นบ่
โอ้ยไปที่เขาเจ้า
เออกล้าไปบ่
เขาไปได้เราก็ไปครับ
ฮะ ไปได้เฮาก็ไปได้
ลงมาได้ล่ะ
ลงไปนี่ละ ไป เราสิพากันย่างไป โอ้
หาหม้องลงกันมันมีบ่
หาหม้องลงก่อนบัดนี้ <laughs> หาหม้องลงก่อน
โอ้มันคือสั้นเดี๋ยวไปขึ้นได้บ่ละบาดนี้ยัง
หาหม้องลงบ่ได้อะดิ ย้านขึ้น <laughs> ลงไปแล้วขึ้นบ่ได้มันชันว่าซั่น <laughs> อืม เบิ่งเขาเจ้าก็ยังลงได้ ลงลงลง ลง
แม่นบ่
แม่น เจ้าบ่แม่นข้อยแม่นเด้อข้อยสิลงให้เบิ่ง <laughs> ลงแม่ เฮ้ย
ต้องนั่งตั้งตัวเที่ยงๆย่านเออได้ละได้แล้วได้แล้ว
<laughs> ต้องมีหม้องจับบ่
แม่น
อืมแต่ว่ามันลุบบ่
เพิ่น บ่ลบดอกโอ้เขาเจ้าก็ไปถ่ายคลิปคือกันตั่วน่ะ
เขาก็ยังไปได้ เออ เขาไปถ่ายคลิปคือกัน
เขาเจ้าก็ถ่ายคลิปคือกันเราคือสิไปกวนเขาเจ้าแท้
เอาเขาไปถ่ายคลิป อ้าวก็ย่างไปทางพู้นตั่ว เขาเจ้าไปถ่ายคลิปเนาะ
เขาเจ้าถ่ายคลิป
อืม นี่ เปิดเพลงอยู่เลย เนาะ
แม่น
อืม เบิ่งบรรยากาศ อู้ คักๆขอบฟ้า
โอ้ยเบิ่งขอบฟ้าคือเป็นนั่นดีแท้
งามเนาะ
เราย่างเล่นพี่มา เอ้ยชื่นใจ
ชื่นใจบ่ แต่ว่าเรามาค่ำโพดมื้อนี้
แก่สิแล้วธุระแต่ว่าอากาศเย็นสบายมื้อนี้
แม่น เอ้าเขาถ่ายมาหยังมันคือเห็นถ่ายอิหยัง ถ่าย MV บ่
ครับมีเพลงพร้อม
เออ เบิ่งหญ้าเขียวเบิดเบิ่งฝน
เขียว ฝนตกฝนตกซ้ำนี่ล่ะ
เออ ฝนตกรินส่ำนี้หญ้าเขียวเบิดเลย
มันเขียว บรรยากาศครับขนาด
อืม น้ำก็ใส เฮ้ยอันนี้มันหญ้าหยังนี่
นะหญ้าน้ำ
นี่ นี่ อยู่ในน้ำหั้นน่ะ
หญ้ากล้วย
หญ้าควายบ่
หญ้าผักแพงกล้วย
เออ เออเบิ่งบรรยากาศ
สุดยอดเลย
แต่ว่าบรรยากาศคน
<laughs> เอามันอย่างที่ได้เอาถุงทองขึ้นมาวันนี้
เอาถุงทองขึ้นมา
<laughs> ถุงลานทองเนี่ยนะ
<chuckles> งานทอง ไป
ไปยัง เพิ่งบรรยากาศอยู่ข้างหนองนะครับ นี่คือหนองโพงหรือหนองสำโรงนะครับ
เมื่อกี้น้ำตอนนั้นน้ำท่วมเนาะโอ
น้ำคันมันเฮาว่ายืนอยู่นี่ท่วมหัวแล้วนี่
้ ท่วมหัวไปแล้ว
เพราะว่าเบิ่งเนี่ยนะครับก็คือ พื้นมันเฮาลงมาเลิกเติบ
นี่อันนี้หม้องขึ้นจักหน่อยมาขึ้นหม้องนี้ก็ได้
โอ้เขาเจ้าอันบักเป็นบันไดไว้
เฮ็ดบันได แม่น
เห็นมองขึ้นละ
เป็นมาขึ้น
ว่าสิย่างไปเห็นเขาเจ้าย่างไปเดี๋ยวมางวดหน้าเฮาค่อยย่างไป
แม่น
ตอนนี้มันกวนเขาเจ้า
เออแล้วก็ทำเพลงพร้อม
เบ้ อ เท่บ่
เท่อยู่
ตัวใส่ไม้นะครับ
ได้ ได้ใส่สร้อยเนาะ
ใส่สอย
สร้อยสีดำเนาะ
แม่น
อันนี้เขาเจ้ามาห้อยพระนี่เจ้าซื้อพระมาห้อยก็ได้
แม่นอันนี้ก็เจ้าหอยพระ
นี่ เออเดี๋ยวซื้อเอาอันพระมาห้อยเด้อ
พระข่อยหลายโพด
แม่นเอาพระมาห้อย
อัน ว่าสิเอาสอยทอง
<chuckles>
นึกว่ามันสิประมาณ40-50 บาทบ่แม่นเด้อ
250 บาทโอ้โถๆวางบ่นั่นเลย
<laughs> จับบักอันย่างอะไรเลย
วางมือบ่ทันซ้ำ
<laughs> เอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเป้าหมายก็คือนี่ คันเฮาสิเอาไม้เนี่ยมาเหน็บใส่นี่มันก็ไปจูใส่คอดังอูกอูกอูก
<chuckles>
<laughs> เอามาไว้เฉพาะกิจนะครับเอามาไว้ทานหอยไม้อย่างเดียว
ค่ะห้อยมาอย่างเดียว
เป็นจังไดเนาะครับพี่น้องฟังแล้วเสียงไม้ตัวนี้เป็นจังได นะครับ ทดสอบไม้วันแรกนี่เนี่ยแกะกล่องมาก็ชาร์จเต็มแล้วก็ พอดี ส่งงานลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็
อา
ออกมานี่ล่ะ
แม่น
ท้ายๆเนี่ยแล้วนะครับ อ่ะ
ถ่ายคลิป
ติชมไม่แน่ครับติชมมาให้แน่
แม่น
แจ้งผลการรับชมไม่ด้วย หลังจากที่เบิ่งคลิปต่อกันมามันเป็นยังไงเสียงมันสดใส เสียงสดใสนุ่มลึกหรือว่าสดใสเสียงรอเสียงหวานบอ
<chuckles>
เท่าไหร่ล่ะ จักนาทีละนี่
ตอนนี้คือ 9 นาทีแล้วเนาะ
9 นาที อันนี้เฮาเพิ่งถ่ายมานี่เนาะ
แม่น
ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
แม่น
เป็นบรรยากาศ เอาบรรยากาศบ้านๆนะครับ
รอบๆ แม่น
ส่วนมา เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งทางนี้ หันไปทางนี้ ใกล้จะค่ำแล้ว เบิ่งขอบฟ้านะครับ ขอบฟ้า ขอบฟ้าสวยแต่หน้าแล่
หน้าแล
หน้าแล่
หน้าดำ
นี่ครับ
อันนี้
เอาไว้ส่ำนี้ ทางนี้ซะก่อนนะครับ
แม่น
อันนี้เฮาหันไปหาขอบฟ้า
แม่น
มันก็จะแจ้งนะครับ
แม่น
คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะ เอาส่ำนี้มาฝากพี่ฝากน้องยามมื้อแลงเนาะ มาย่างเล่นบรรยากาศอยู่ข้างหนองสำโรง อุ้ย มิน เราเห็นปลา ปลาบ่อนมันบัก โตบักใหญ่
โอ้
ปลาเถอะ
โอ้ มันลอยน้ำ
ปลาหลายเด้
ไปเอาไป
เว้ย
จบคลิปแล้วเฮาไปเอาไป
วันเอาแหวันเนาะ
แม่น
เอาเจอกันคลิปต่อไปเนาะ
แม่น คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าเด้อ มื้อนี้ก็คงลาไปก่อน
สวัสดีครับ